สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรค่ะ มีรถไถคูโบต้า M6040 SU นะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้านะคะ และผาน 7 ตาช้างนะคะ สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องยนต์กันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นสีเดิมทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ตัวนี้สภาพดีค่ะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกนะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้เลยนะคะ ตัวนี้ M6040 SU นะคะ 4 สูบนะคะ ตัวนี้ ชั่วโมงการทำงานค่ะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ 862 ชั่วโมงนะคะ 862 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ มาดูสีสันรอบๆคันค่ะ ตัวนี้นะคะสวยงามเลยนะคะ ตัวนี้สีสวยนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะ ตัวนี้สภาพดีมากนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูรอบๆคันกันเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ M6040 SU นะคะ ตัวนี้แค่ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้แต่ทางร้านมีติดให้ด้วยนะคะ พอดีวันนี้ลูกค้าขอดูนะคะ ขอดูรีวิวก็เราล้างเสร็จนะคะ เก็บรายละเอียดเสร็จก็รีบมารีวิวให้ลูกค้าดูนิดนึงนะคะ ก็มีสติกเกอร์ติดให้นะคะ แต่วันนี้คือมันไม่ทันจริง ๆนะคะ ก็ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ ก็จะรีวิวให้ดูรอบๆคันก่อนนะคะ เพราะว่าทางลูกค้าเร่งมาว่าอยากได้รุ่นนี้ แล้วก็ขอให้รีวิวให้ดูหน่อยนะคะ ก็นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ M6040 นะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะยางหน้าเป็นยางใหม่แกะกล่องเลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ ตัวนี้ถือว่า คุ้มสุดๆอะค่ะ คือได้แบบยางใหม่ด้วยนะคะ ก็เอาไปก็เราไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนนะคะ ทางร้านปรับเปลี่ยนไปให้เป็นเรียบร้อยแล้วก็ลูกค้าเอาไปก็พร้อมใช้กันเลย นี่ค่ะ สวยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ดูด้านหลังของรถค่ะ นี่ค่ะ ไล่ดูจากด้านบนเลยนะคะ นี่ค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ พร้อมใช้งานนะคะ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกนะคะ สมบูรณ์นะคะ ซีลล้อซีล PTO มีปรับเปลี่ยนมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีเก็บสีรายละเอียดมาเป็นบางจุดนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมผาน7นะคะ ตาช้างนะคะ ตัวนี้ใบเต็ม ผานสวยนะคะ สภาพดีค่ะ M6040 นะคะ อุปกรณ์พร้อมนะคะ ใบมีดหน้าและผาน 7 นะคะ สภาพสวยค่ะ ยางดีทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ตัวนี้ราคาถูกมากๆนะคะ ใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวบอกเลยว่าตัวนี้รอฟังราคากันได้เลยนะคะ เพราะว่ารถราคาดีมากนะคะคันนี้ นี่ค่ะ สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้เลย เก็บรายละเอียดมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ M6040 ค่ะ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดหน้าและผาน 7 นะคะ ราคาเพียง 498,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถูกมากๆเลยนะคะ 498,000 บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ มีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทด้วยนะคะ ท่านใดอยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาดูสินค้าก็โอนจองได้นะคะ 10,000 บาทนะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ ตัวนี้จัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ใครสนใจก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ 081-913-6451 นะคะ ร้านสมพงษ์การเกษตรค่ะ มีหน้าร้านนะคะ สามารถเชื่อถือได้นะคะ โอนจองได้ได้รับรถคันนี้ชัวร์นะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลย ตัวนี้รีบจับจองกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องค่ะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยนะคะ M6040 SU นะคะ ตัวนี้ สภาพนี้นะคะ ราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ ใครที่หาอยู่ก็รีบจับจองกันได้เลยนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบค่ะ จัดส่งให้ฟรีถึงที่ด้วยนะคะ ตัวนี้